อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ แม่ลูกจอมแคมป์วันนี้เป็นแคมป์มินินะคะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเนยค่ะ
ชื่อน้องเนย น้องเนยมาจากไหนคะ
จากโคราชค่ะ
โคราชนะคะ โอเค วันนี้น้องเนยจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆ พี่ๆ คุณลุงคุณป้าดูคะ
เต็นท์นั่นเองค่ะ
น่า ตัวนี้เป็นเต็นท์โดมนะคะ ผ้าหนาเป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามา แล้วขนาดของมันนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนอน สามถึงสี่ คน ขนาด สองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ความหนานะคะ คือตัวนี้กันน้ำได้ถึง สามพันห้าร้อย มิลเลยนะ อ่ะ เรามาดูความหนาแล้วก็ดูเนื้อผ้าของมันข้างในดีกว่า ตัวนี้แค่นี้กันได้ไหม
ได้
โอเค อ่ะมาดูกันเลย เอานี้ไงที่ไหนสิ
อันนี้ก็คือ
ผ้าไฟชีป่ะ
ผ้าฟลายชีทนั่นเองนะคะ
ลองดูสิอ่ะไปดูสิโอ้
อู้อันนี้ก็คือเอ่อ
ดูลายดิ
ลายจุดเลยนะคะ
นี่คือไฟชีสนี่คือผ้าไฟชีสของเป็นรุ่นใหม่นะคะ โอ้น่ารักอะเขาแยกมาเลยนะเขาแยกมาเลยนะนี่เป็นของไฟชีสเนาะอ่ะนี่เป็นผ้าไฟชีสไม่ได้เสาไฟชีสจะแยกมาเลยเมื่อก่อนนะที่ที่ทำมาจะเป็นแบบเสาเต็นท์กับเสาไฟชีสรวมกันเลยใช่ไหมคะโอ้เราก็จะมาดูถ้าใครที่ไม่เคยฟังก็จะงงนิดนึงเอ๊ะอันนี้เสาอะไรใช่ไหมคะสังเกตง่ายๆเสาไฟชีสมันจะมี
อันนี้ก็จะเป็น ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เสา
จุดดำๆใช่ไหมคะอ่าโอเควันนี้เราเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วเราจะไปเราก็หยิบมันออกมามาที่ไหนคะเรากันเต็นท์กัน
เออ ค่ะ
นี่ เอาไปเลยนี่ผู้เชี่ยวชาญ ตัวนี้เป็นเสาเสาเสาเต็นท์นั่นเองโอเคค่ะที่ในการมีเสาที่ขาก้าวมาอ่าดูสิผู้เชี่ยวชาญเนี่ย โอเคนะ ดูสินี่สีสวยนะ นี่สีสวยนะ
ว้าว
ที่อาจจะ
เล็ก
ไปนิดนึงนะคะตอนนี้ความยาวความกว้างของมันสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบเลยทีเดียว นะคะ โอเค นี่จะบอกว่าผ้าหนามากเลยอะ ตะกล้องเห็นไหมคะคือแบบมันเออใช่มันเป็นผ้าไอ้เขาเรียกอะไรอะสองร้อยดีอะที่ผมเห็นเหมือนหกร้อยดีเลยอะหนามากอะ
ผ้าหนามากเลย มันไม่ขาดง่ายอะ
อืมปกติที่เคยขายมาแล้วมันจะเป็นแบบผ้าผ้าเต็นท์ผ้าลมอะค่ะแต่นี่มันไม่ใช่อะแต่เขาเก่งกันมาทำไงอะมันไม่เหมือนผ้าเต็นท์ธรรมดาเออเจ๋งอะที่เลยเราที่เลยต่อเสา
ค่ะ
ชุบชุบ ไหวลูกไหวไหมไหวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไป เชื่อเชื่อ เต็นท์สมัยใหม่ๆเนี่ยเต็นท์โดมอะจากเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบสอดเนาะก็จะเดี่ยวกันบ้างแต่ตอนนี้เขาทำมาอัปเดตใหม่กันหมดแล้วนะรุ่นหลังๆอาจจะเป็นแบบเดี่ยวกันหมดแล้วนะคะจะไม่มีแบบสอดแล้วถ้ามีก็จะมีแค่ลงหัวหัวที่หน่อยแค่นั้นเอง นะคะ ที่ได้นะคะ มีเกี่ยวไหม มีเกี่ยวอย่างเดียวนะไม่มีสอด อยู่ประมาณนี้นะก็จะมีแค่ตรงเนี้ยที่เวลาที่เราประกอบเราต้องเอาเสาเต็นท์สอดเข้าไปในรูนี้นะคะแต่ตรงนี้เราจะไม่ได้เอาสอดให้ดูนะแค่ลองประกอบให้ดูเลยนะคะใช่ไหมคะพี่เนย
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยว จะประกอบฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าพื้นที่มันแคบพี่เนยลองโยนดิลูกพี่จับไป ไปตรงนี้อ่ะเอาเลยเอาเลยนะอ่ะแล้วพี่เนยใส่รูพี่เนยใส่รูพี่เนยดูไหมลูก โอเค เข้ารูตัวเล็กทำได้นะตัวเล็กได้ไหมคะ
ทำไม
ได้ลูก นี่ไงอ่ะแล้วพี่เนยก็เอาไว้นะอ่ะพี่เนยจับไว้นะโอเคแล้วก็จับตรงนี้ ตัวเสาเต็นท์มันเป็นเสาไฟเบอร์กลาสนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะหักนะ อ่ะ ไม่ต้องเกี่ยวเกี่ยวโค้งๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะล้มไม่เกี่ยวลูก โอเคอ่ะไปแล้วอ่ะแล้วพี่เนยเสียบเนยเสียบตรงนี้ ได้ลูกได้นะอ่ะเอาพี่เนยจับไว้เนยจับไว้หน้าแล้วนะฟึบฟึบฟึบ
ใช่ค่ะ
อ่ะตากล้องเห็นใช่ไหมคะโอเคอ่ะทีนี้ เดี๋ยวพี่เนยเกี่ยวไหมลูก อ่าได้ละเห็นไหมคะมันก็จะประมาณนี้เลยแต่ประทับใจมากคือผ้ามันหนามากอะ ไม่ผ้าอะไรอะยังไม่ได้ศึกษาเลยจริงๆขอจริงๆน่าจะน่าจะหกร้อยดีไหมอะหกร้อยสี่ร้อยอะแต่ผ้ามันหนาจริงไม่ใช่ผ้าเต็นท์นะคะไม่ใช่ผ้าร่มเอ่อตามที่เคยขายนะคือหนาจริง ได้เกี่ยวไหมคะได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
นี่นะคะช่วยเราอ๋อเรารู้ว่าเราไม่ได้สอนนะนี่ อ่ะถึงไหมคะ อ่ะ คือ
มันหนามากเลยนะ
หนาจริงอันเนี้ย อย่าเข้าใจผิดนะคะ จริงมันต้องสอดแบบนี้แต่เราไม่ได้สอดเพราะว่าพื้นที่มันแคบก็เลยไม่ได้สอดตรงนี้ให้นะเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวจะทำท่าแบบว่ามัดก่อนนะ อ่ะ ทำท่ามัดให้ดูก่อนนะว่ามันสูงโปร่งนะเดี๋ยวจะคิดว่าเรา ประกอบผิดอะไม่ได้ประกอบผิดนะจริงๆมันต้องสอดเข้ารูแต่ว่ามันเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็เลย เอาประมาณนี้ก่อนนะ <laughs> คือคือให้เห็นทรงก่อนนะคะ
นอนได้ประมาณ
ประมาณนี้
สามสี่ คนนั่นเองนะคะ
นะนี่เป็นอะไรคะ
ผ้านะคะ
ผ้าพายชีทอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ดูมุ้งก่อนมุ้งละเอียดมาก
ข้างในนี้ก็จะมีหน้าต่างด้วยนะคะ
อ่า นี่ค่ะเป็นประมาณนี้นี่แล้วก็เข้าไปข้างใน อ่ะพี่เนยลองเข้าดูข้างในสิคะว่ามัน กว้างไหมดูสิ
โหกว้างมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ
อ่า อะไรเอ่ย
ที่ใส่ พวกของค่ะ
อ่า
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างเราเปิดซิปจากด้านในใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
นี
นี่ไง
่
โอเคเลยตัวทึบมันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
มุ้งอยู่ข้างนอกโอเคมาข้างนอกเพื่อที่จะเก็บ
ฝั่งนี้ก็มีแขวนไฟได้ด้วยนะคะ
อ่ะข้างบนข้างบนข้างบนเต็นท์มีแขวนไฟ
นี่
อุ้ยข้างในกว้างอ่ะสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบโอเคเลยนะ
มันมีเอ่อสองด้านนะคะหน้าต่าง
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าต่างสองประตูสองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะฝั่งนี้ก็
โอเคโล่งเลยอ่ะ
โล่งมากเลยนะคะ
เนาะเออคือแบบระบายอากาศได้ดีมากนะคะเอาพี่เนยเราลองมาใส่ไฟชีข้างบนกันสิว่าหน้าตามันจะสวยไหม
ผ้าพันที่สวยสวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยตรงนี้มากเลยไม่ใหม่เลยทีเดียว
เป็นลายจุดเลยทีเดียว
ตรงนี้ต้องสังเกตดีนะคะก็ยัดได้ดีมาก
แบบไม่มี
ล็อกตรงนี้มาแล้วก็จะเอาของไปที่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาใส่ของที่กันมันอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย อ่า
อันนี้ก็จะเป็นสายมัด
คือจะมีอ่ามือใหม่ที่ยังไม่เคยกางเต็นท์นะคะก็จะชอบถามว่าเออเต็นท์โดมอะเวลาเวลาที่กางที่สนามหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนอยู่มันจะปลิวไหมถามว่าถ้ากางแบบเนี้ย มันก็ไม่ปลิวนะคะคือแบบเอาไม่ใช่ว่าปลิวไหมคือแบบมันขึ้นขึ้นตั้งตรงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันก็ขึ้นตรงของมันได้ปกติเป็นรูปแบบนะคะขึ้นตรงได้อันนี้ไหนถูกไหมพี่เนย
คะ
ถูกไหม
ค่ะถูกแล้วค่ะ
ถ้าทำผิดว่า นี่ป่ะ
น่าจะใช่อันนี้
นี่ป่ะ เออนี่ได้อ่ะ
เขาเย็บมาดีมากเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันขาดง่ายเนาะ
ใช่นะเป็นเก่งมาก โอเคอ่ะใส่นี่อันอันนึงนะพี่เนยขออันนึงโอเคมาเอาไปเลย ใช่เราไม่มัดอะไรคะ
แล้วก็มีสายมัดด้วยตรงนี้นะคะ เอาไว้มัด
นี่ไงนี่ไงมัดเสาไฟชิดไว้กับตัวผ้ามันไม่ให้มัน
หลุดนั่นเอง
เวลาลมพัดอะค่ะ
ลมพัดแรงๆมันฟาชีก็จะไม่หลุดนั่นเอง
ประมาณนี้ดีมาก ใช่ไหม อ่าได้นะ ได้ไหมคะเลยเราไปแค่ อ่ะมา เออใส่ดูดูดู นะ โอเคอ่ะตรงนี้ตรงนี้จะมัดไว้
มัดไว้สองด้านนะคะเพื่อไม่ให้มันหลุด
โอเค มัดไว้ให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเราเหมือนคล้ายๆกับอะไรอะว่าวเหรอ
ลายจุดสวยมากเลยนะคะไวลุงมาก
อ่ะนี่เราเอาขึ้นมาไว้ข้างบนเลยครับนี่ สังเกตว่าไม่ได้ถูกทางไหมลูกอ่ะตรงที่เป็นอ่าโลโก้นะคะให้เอามาไว้ด้านทางประตูนะคะทั้งสองฝั่งที่เป็นโลโก้เขียนนี่ประมาณนี้
อ่าฝั่งนี้
เวลาประกอบทำไงพี่เนย
ก็คือมันใช่ค่ะจะมีตะเกียบตรงสีดำนี้
มันจะมีตัวเกี่ยวตรงเนี้ยเกี่ยว เกี่ยวเข้าไปตรงห่วงเลยทั้งสี่ด้านนะคะเอาไปเลยไม่ใช่ค่ะพี่เนยรูห่วงค่ะรูห่วงข้างล่างห่วงที่เราใส่เสาเต็นท์นะคะอ่ะเกี่ยวเข้าไปเลยสี่ด้าน
ได้เลยนะคะ
อ่า
สวยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
เนี่ย คือแบบว่าครั้งแรกที่ใส่คือผ้าหนามาก
ผ้าเขาผ้าผ้าเขาหนานะคะ
นะ
แล้วก็เย็บมาดีกว่านะคะ
นี่ไงอ่ะแล้วก็ดูนะตรงนี้พอดีว่าหันหน้าด้านนี้ก็เลยแบบไม่ชัดนะสวยไหมเอ่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนึงนะเต็นท์สวยค่ะผ้าก็หนาใช่ไหมคะตรงเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดด้วยนะคะ
เวลาที่เรารู้สึกใช่ไหมคะเวลาจะนอนเนาะอันเข้าโอเค
ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
ฝากไว้เลยกับเต็นท์
โดม
เต็นท์โดมนอน สามถึงสี่ คนนะคะลายเข้ามาใหม่มีลายอื่นที่เป็นลายใบไม้ก็มีนะคะ
ค่ะสวยมาก
เป็นออก สวยสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะคะเข้ากับโทนสีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ ขอแนะนำนะคะผ้าหนามากเท่าที่ขายเต็นท์มารุ่นนี้ค่ะ
หนามากๆเลย
ผ้า ผ้าหนาจริงโอเคสำหรับวันนี้ แม่ลูกจอมแคมป์ ลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเต็นท์โดมตัวนี้